อันนี้เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับ เป็นเวลา2 ทุ่มดูครับพัทยา ยามค่ำคืนณวันที่23 ตุลานะครับ คนถือว่าบ่ค่อยหลายนะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ จะแพนไปให้เบิ้งนะครับ แต่คนนั่งกินเยอะอยู่ นั่งคุยนั่งกินนั่งเล่น ครับถือว่าโอเค น่าเที่ยวอยู่ครับ นะครับยามค่ำคืน เดือน วันที่23 ตุลาคม แต่ไม่ค่อยมีฝรั่งนะครับ เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์คนจีนว่ะใช่น่ะสนุกบ่รู้เรื่องว่าเขาสิตีกับมันแล้วเมื่อกี้ กวนตีนให้ <laughs> มาผู้เดียวห้อง ครับเนี่ยเขากินกันเป็นกลุ่มครับ โอเคครับเดี๋ยวสิไปหา ทายทางอื่นให้เบิ่งครับ
นี่ครับประมาณ2 ทุ่มครับตอนนี้คนยังหลายอยู่เด้ เดี๋ยวผมเนี่ยทะเลครับคนนั่งปูเสื้อปูสาดกินกันหลาย หลายหลายหลาย ถือว่าโอเคอยู่แต่ยังไม่เคอร์ฟิวนะครับตอนนี้2 ทุ่ม2 ทุ่มกว่าๆเดี๋ยวเราไปหาซื้อลูกชิ้นให้คุณนายก่อน ค่อยว่ากัน อย่างไปเรื่อยๆนะ ครับอย่างไปเรื่อยๆมันก็สิพาไปสิครับเรื่อยๆครับ จะว่ากันเด้อใครภาพสั้นภาพหยังกับ จะว่ากัน ผมก็ยังสี่นะครับผมมีทีมงานครับมาผู้เดียว แต่สนิทกับโอเคแล้วล่ะผมว่า นี่ครับ ยามค่ำคืนนะครับ ชิวๆครับเนี่ยนี่นั่งกินชิวๆนะครับเป็น มีไฟนี่คือน่าจะเป็นเรือตกหมึกนะครับเป็นไฟนั่นนะครับ นะครับ ถือว่าโอเคเลย สัมภาษณ์เขาว่าอะไรเขาสิตีครับเนี่ย ครับมันบรรยากาศรอบๆครับ2 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มแล้วโอเค นั่งกินกัน ตกหมึกตกหยังกันนะครับ มันครับบรรยากาศ เรื่องบรรยากาศไปรอบๆกันครับน้องก็บ่อยากอธิบายอย่างไร คือว่าคนไม่ค่อยหลายนะครับ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า อันตรายถ้าเราอยู่มันมืด อาจจะมีอันตราย ไปเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราจะเดินไปเรื่อยๆไปหาร้านลูกชิ้น เป้าหมายเราคือร้านลูกชิ้นนะครับแต่ว่าเราเดินเลียบริมหาดเพราะว่าเราอยากดูบรรยากาศเฉยๆ นะครับ คือตอนนี้เราหาร้านลูกชิ้นเฉยๆนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปหาร้านขายลูกชิ้น นะครับมีฝรั่ง นะ มีอยู่ฝรั่งกับมีกับกระปิดกระปอย
แก๊งสาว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  เอาผู้เดียวยานเขาข่มขืน ว่าได้ว่าได้ ไป ตอนนี้เราคือ เป้าหมายคือหาร้านลูกชิ้นนะครับตอนนี้ เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณตอนนี้ประมาณเวลาสองทุ่มกว่า นี่ครับนักท่องเที่ยวยังมีอยู่นะ กินกันประปราย เดี๋ยวเราก็ต้อง เห็นแล้วร้านลูกชิ้นเห็นแล้วเห็นแล้วเป้าหมายเห็นแล้ว เห็นเป้าหมายแล้วครับร้านลูกชิ้น แต้วแต้วแนวแนวเห็นบ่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  เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ไป ร้านลูกชิ้นแล้วนี่ ไปถามมัน รถครับรถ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  มาใส่กรอกตัวนี้ โอ้มันลูกชิ้นมาใส่กรอกวะ โอ้นึกว่าลูกชิ้นวะ โอ้ใส่กรอกวะ โอ้นึกว่าลูกชิ้นครับโอ้
ฮะ
นี่ว่าลูกชิ้นไหม
ลูกชิ้นมันไม่มีแต่ใส่กรอกลูก
ว่าใส่กรอกวะไม่จักบาทครับ
มันละเท่าล่ะ
ไม่ละ20 บาท
20นะ
20เนาะ
ไปขึ้นไม่ลูก
เอาสองไม้เดี๋ยวผมเอาเซเว่นก่อน เดี๋ยวยังไม่พี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
พ่อเลยเนาะ
ครับมีแต่ใส่กรอกเนาะ
ครับ
อุ่นๆให้นะอุ่นให้นะ
ตัวนี้
คือกันบ่นี่สองอย่างนี่
ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันเนาะครับโอ้
ออกว่าทำได้
เดี๋ยวตีไปแป๊บนึง
ครับผม
ไป เมื่อกี้เราสั่งไส้กรอกลุงไว้นะครับเราจะไปเอา เพราะเมื่อกี้เรา บอกลุงว่าเราจะมาเอา ไม่มีลูกชิ้นเราก็ซื้อไส้กรอก ซื้อไส้กรอกแทน มาแล้วมาแล้วนะเราเห็นแล้ว มาแล้วลุง จักบาทครับ20เนาะ50บ่ได้บ่ <laughs> เอ้ย ว่าหยอกไปซะนั่นล่ะ
สวัสดีครับตรงไหนครับกรุงเทพน่ะ
มื้อนี่แหละครับมามันม้วนมาซื้อนี่แหละ
มาจากมือแล้ว
มาสองมื้อแล้ว
ของมือมือต่อครับ
ครับ มาครับอันเมียน้อยไหมเมียหลวงสีดานะ
โอ้โหตังมา
<laughs>
โอ้ตังมาเลย
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ลุงจังหวัดใดครับ
เดี๋ยวโทษท่าน
บ่นี่ผมคนยโสกันนี่ ผมอยู่อันนี้ไหม ไอ้กุดชุ่ม คนกุดชุ่มครับ อ้าวให้พงศธร เอาที่ใส่กา
มาด้วยกันไม่ใช่นะชุ่มนะ
แถมให้พ่อมันจะใส่น้อยมัน
พอยังอยู่ไอ้ บ้านนี้กว่า
ใส่ละเงินไอ้ใส่ละใส่กรอกอยู่ใส่ละบ่น้องอ๋อบ้านใส่
เปื่อยมันเปื่อย มันเปื่อยเอ้าทางว่า
บ้านเปื่อยบ่ บ้านเปื่อยดิ
มันเปื่อย
ไอ้
ปัจจุบันได้ครับ
ทั้งทีเนี้ย ทั้งหนองสารามีไหมทั้งทีแล้ว
ตลา
ทั้งทีไหมครับ
เขาไปเคยไป
เจ้าหูจักอยู่บ่
รู้จัก
โอ้ย พ่อบ้านเดียวกันอีกแล้วผมถ่ายลงยูทูบไว้นี่ ช่องผมเนี่ย
ไปน้องตลา
ครับโอ้ยมาพ่อบ้านเดียวกันนี่ครับผมนี่ครับผมบ้านเดียวกันครับ ยูทูบครับครับผมขอบคุณแล้วครับลุงครับ
จ้าไป
เดี๋ยวโอกาสหน้าเด้อ
ไปไป
โอ้พอกันอีกแล้ว
หน่อยไปฮะ
มากับเมียหน่อย เขาบอกมา
จักไปฮะเลย
ไม่ใช่หรอกเมียไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับโอ้ยหูจักบ้านเดียวกันนี่นะครับพี่น้อง จังสี่แหละเขาว่า คนหูจักกัน คนเยอะโสธรเพิ่นว่า แม่นบ่เนาะ
ตอนนี้เรามีแต่ไส้กรอกนะครับไส้กรอกแต่เราไม่มีลูกชิ้นเดี๋ยวเราจะตามล่าหาลูกชิ้น ครับ ตามล่าหาลูกชิ้นก่อน มีแต่ลูกชิ้นมา เมื่อกี้เราเห็นร้านไส้กรอกซื้อมาแล้วครับร้านไส้กรอก ไม่ละ10 บาทซื้อสองไม้ให้เรา เราบอกน้องว่าคนจังหวัดยโสธรแต่ผมก็ต้องรู้จัก
เดี๋ยวเฮาสิย่างจาก เริ่มต้นเฮานี่แหละไปทางพี่ได้ป่ะนี่ทางซ้ายมือ ไป ตามหาร้านขายลูกชิ้นกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นเลย สักร้านหนึ่งเนี่ยริมหาด